ดูดวงชาวราศีมีน พ้นวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ สิ่งที่คิดสิ่งที่ฝันจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านจะเกิดขึ้นมาจริง โชคชะตาสิ่งที่ท่านฝันเอาไว้จะบังเกิดพลิกเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี สิ่งที่ท่านวาดฝันไว้มาแน่ในโชคชะตา ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ กดไลค์ให้หมอซันด้วยนะจ๊ะ แล้วผมด้วยบุญกุศลวาสนาให้ท่านบัณฑิตประดอยการนี้เริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินสิ่งที่ท่านปลูกเอาไว้ สิ่งที่ท่านฝันเอาไว้ สิ่งที่ท่านจินตนาการเอาไว้วาดภาพเอาไว้ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเข้ามา นับสิ่งเหล่านี้กำลังจะเป็นจริง ท่านจะเจริญรุ่งเรืองสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตานี้ตกตำแหน่งอะไรครับ เอ็มเพส ทุ่งข้าวเหลืองอร่ามหัวใจฟองโตหานคู่เกิดความแช่มชื่นท้องฟ้าสีครามต้นไม้อิงหลัง ก็รวยสิครับ ในโชคชะตาเริ่มที่จะดีขึ้น เริ่มที่จะปังขึ้น เริ่มที่จะหมดหนี้หมดสิน ถือว่าตกตำแหน่งดวงชะตาที่ดี นะผมดวงแบบนี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ให้ท่านริเริ่มเริ่มต้นการประดิษฐ์ประดอยดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ลุยโชค จะมีเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านเริ่มสร้างฝันใหม่ สิ่งใหม่กำลังจะเปิดขึ้นถ้าผมได้หนึ่งก็ไปสองนะนะผมสิ่งที่ท่านวาดฝันอย่างเช่นบ้านรถที่ดินนะครับได้หนึ่งครับพอได้หนึ่งมันมีสองต่อเข้ามาเพราะฉะนั้นรางวัลแจ็คพอตใหญ่สิ่งที่ท่านวาดฝันจะไปต่ออเมริกาต่อนะผมศึกษาเล่าเรียนต่อปริญญาด็อกเตอร์ก็จะสมหวัง นะครับจะคิดสิ่งใดก็สมหวังนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านฝันไว้ใครบอกว่าไม่เป็นจริงกำลังจะเข้ามา การต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ นะผมคนอายุน้อยกว่าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาพระราชาส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองเข้ามาดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดเพราะฉะนั้น The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตามีการเกณฑ์ชะตาการประจบประแจงเลียแข้งเลยขาท่านก็ต้องเข้าใจคนประสบความสำเร็จจะมีคนนะประจบประแจงนิดหนึ่งเป็นเรื่องปกติใครๆก็อยากเข้าใกล้คนประสบความสำเร็จนะผมประจบประแจงนะครับจะได้ มีสิ่งต่างๆสิ่งดีส่งมอบให้แก่กันและกัน ดวงชะตานี้จะพลิกเปลี่ยนแปรผันและมองการไกลถึงอนาคตและออกเดินทางขอทำนายว่าดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคมีเงินทองแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาสิ่งดีๆเข้ามาประเดประดังสู่ตัวท่านเลขเสียงนำโชคนำพาซึ่งความประสบเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนายังตกตำแหน่งมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า มันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาก็ตกตำแหน่งเหรียญใหญ่ไปเริ่มก็แปลว่าโชคชะตาบุญกุศลวาสนานี้ ไม่นานไม่ช้าจะตกตำแหน่งร่ำรวย แต่อดทนอดกลั้นหน่อยไม่ช้าท่านจะได้เหรียญใหญ่เริ่มจากสวรรค์ส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้แก่ท่านครับศึกษาเล่าเรียนให้จบปริญญา ด็อกเตอร์ครับผมแล้วท่านจะได้สิ่งที่ใช่สิ่งที่เห็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ทำจิตใจของท่านห้าวหาญเด็ดเดี่ยวห้าวหาญพ้นวันนี้เป็นต้นไปดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ลุยโชค จะได้มีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลให้วางแบบแผนมองการไกลไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลนะครับเวลาจะไปให้วิ่งไปให้สุดกำลังอย่าหยุดกลางคันแล้วกันนะผมบางคนยังไม่เริ่มเลยนะเจ๊งแล้วเพราะว่าใจมันท้อ พอเปิดปุ๊บนะผมปุ๊บพอแล้ว ไม่สู้แล้วเอาผมจะสู้ต้องสู้ไปให้สุดกำลังไปให้สุดขอบฟ้าไกลไปถึงต่างแดนต่างถิ่นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์หรือโชควงล้อแห่งวัฏจักรไม่มีอะไรบางอย่างที่จะกดทับให้ท่านดวงชะตาตกไปตลอดไม่มีเพราะฉะนั้นมันมีขึ้นท่านก็ต้องหมุนเวียนไปเรื่อยๆถึงเวลาแล้วเดี๋ยวจะต้องประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นอย่าไปเครียดอย่าไปตกต่ำเบี้ยดินอย่ารู้สึกอึดอัดอย่ารู้สึกท้อแท้เสียใจสิ่งเหล่านั้นนำพาซึ่งความไม่ดี นะผมสิ่งที่จะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จคือความฮึกเหิม จิตใจที่ฮึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนายังบังเกิดขึ้นในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินแปลว่าท่านยังอาจจะรู้สึกว่าข้าพเจ้ายังไม่พร้อม แต่ผมไม่พร้อมไม่เป็นไรครับค่อยๆใจเย็นๆแล้วกัน เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาเชื่อหมอซันเถอะ นะผมเพราะฉะนั้น The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ ให้ท่านมุ่งมั่นได้ค้นพบได้พบได้เจอกับใครบางคนนะครับบางคนต้องเจอก่อนนะ เจอคู่ก่อนถึงจะรวยบางคนยังไม่ทันแต่งงานนะผมรวยมีไหมมีเหมือนกันแต่ว่าบางคนเราต้องเจอคู่ก่อนเจอแฟนก่อนเจอคนรักก่อนเจอคู่อริก่อนถึงจะดวงเปิดเพราะฉะนั้นดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ในโชคชะตาของทำนายว่าจะได้เจอใครบางคนนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนามีเกณฑ์ชะตาต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีต้องทวง ครับถึงจะได้คืน <laughs> ไม่ทวงไม่ได้คืนเพราะฉะนั้นดวงนี้จะทำอะไรจะมีเจ้าหนี้มีลูกหนี้ต้องรีบไปทวงถ้าทวงถึงจะได้คืนนะถ้ายังไม่ให้ก็ต้องทวงมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าไม่ทวงก็อด ครับด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินปกปักคุ้มครองรักษาให้ท่านวางแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ดวงชะตานี้ตกตำแหน่งม้าพยองจะรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาต่อเมื่อท่านประสบความสำเร็จ ถ้าท่านรู้สึกข้าพเจ้าประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นถ้าท่านประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีกำลังไปได้สวยถือว่าดวงชะตานี้ตกตำแหน่งม้าพยอง จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคแต่ยังเป็นสองอยู่เพราะฉะนั้นอดทนอดกลั้นไม่นานท่านจะร่ำรวยครับผมให้ท่านเต็มกำลังเต็มเปี่ยมทำต่อไปเรื่อยๆ พยายามยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาท่านจะต้องอดทนอดกลั้นอย่างเต็มกำลังนะผมไม่ต้องไปขอความช่วยเหลือจากใครเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นจะไม่บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะผมดวงชะตานี้ให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเหมือนโดนบีบบังคับก็จริงแต่ปัญหาต่างๆอาจจะทำให้ท่านสับสนงงงวยในโชคชะตาเราสองเหรียญเกิดขึ้นนะผมปัญหาต่างๆเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเกิดขึ้นในโชคชะตาครับหรือสะท้อนกลับกับคนที่ทำกับท่านกลั่นแกล้งในโชคชะตาของท่าน แต่ว่าโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งเดอะซันจะไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นทำไม ในเมื่อโชคชะตาของท่านแสงสว่างบังเกิดแปลว่าดวงชะตาของท่านมีร้ายมีดีแต่เมื่อร้ายมากๆก็จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีแสงสว่างส่องแสงลงมาแล้ว นะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งที่ใช่ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเข้าหาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้านะผมหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาท่านจะตกตำแหน่ง The Temperance เกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีเอามีดบาดปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นระวังเรื่องรักสามเศร้า มันเจ็บปวดรวดร้าวภายในใจลึกๆนะแต่ยังไงก็แล้วแต่สิ่งที่ท่านจะต้องรอคอยก็คือเทวดาส่งมอบดวงแก้วมณีเขาเรียกว่ามอบโอกาสทองมอบจังหวะดีๆมอบธุรกิจการงานการเงินให้แก่ท่านครับถ้าได้มาแล้วกอดให้แน่นอาจจะส่งมอบแค่ครั้งเดียวด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นใครได้ธุรกิจการงานการเงินที่ดีมาแล้วอาชีพที่ดีรวยกว่าคนอื่นเขากอดมันให้แน่นระวังถ้าปล่อยเมื่อไหร่หมดนะครับเพราะฉะนั้นให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์มีความสุขเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงนี้จะเป็นไปได้ด้วยดีนะผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านขอทำนายว่าเป็นไปตามนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้หมอซันนะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับสวัสดีครับ